คามิวอยู่ไหนนะจ๊ะเอ คามิวไปไหนครับ ไปไหนอะลูก โอ้ อะคามิวเข้าไปตรงโน้นไปหาทาง เออเข้าไปเลยหาทางออกเลยทางออกอยู่ไหนนะ ว้าว อ้วนอ้วนไปดูปราสาทอ้วนนี่ อ้วนมาขึ้นตรงนี้มาเข้าตรงไหนอ่ะ อ่ะเข้าไปแล้ว อ่ะเข้าไปเออ อ่ะอ้วนเข้าไปแล้ว อ๋อต่อเลโก้เหรอเหรอลูกเหรอ อ่าไม่ได้อ่ะเข้าไปในปราสาทปาไปสไลเดอร์ไปลูกปา เออไปสไลเดอร์เลยอ่ะเข้าไปแล้ว ไหนคะมิวอ๋อต่อเลโก้เหรอลูก
ปีนยาก
<laughs> เหยียบเลย
ปีนเลยปีนเลย ปีนยังไงเอาเข่าขึ้นมา เข่าขึ้นมานะโอเคเก่งมากไป
ว้าว เอ อ้วนมาดูนี่สิอ้วน ไหนดูกระจกสิดูกระจกสิว้าย
ใช่อยู่นี่